วันนี้เวลา 7.45 น.ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อวางยาสลบสุนัขทรงเลี้ยงในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ชื่อคุณเขียวน้อย พันธุ์ไทย เพศผู้อายุ 8 ปี เข้ารับการตัดหาง เนื่องจากเป็นแผลจากการกัดแทะที่หาง และสุนัขพันธุ์ชิสุ ชื่อสล็อต เพศผู้อายุ 8 ปี เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกขนาดใหญ่ที่ใบหน้าข้างขวา ซึ่งก้อนเนื้องอกดังกล่าวเริ่มมีเลือดออกและเป็นเนื้อตาย ทำให้สุนัขเสียเลือดและติดเชื้อ ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือด ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การกัดแทะหางจนเป็นแผลของสุนัขมีสาเหตุเกิดจากหลายประการ เช่น สุนัขมีความเครียด เกิดความเจ็บปวดที่บริเวณหาง มีอาการคันจากการติดปรสิตภายนอก หรือรู้สึกเหน็บชาจากปัญหาระบบประสาท ทั้งนี้ควรหมั่นสังเกตพฤติกรรมผิดปกติของสัตว์เลี้ยง หากสุนัขมีการกัดแทะหางตัวเองและการเกาอย่างต่อเนื่อง ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์ เพื่อตรวจหาสาเหตุและรับการรักษา ส่วนเนื้องอกในสัตว์เลี้ยงร้อยละ 30 ถึง 40 เป็นเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณผิวหนัง พบได้ทั้งเนื้องอกธรรมดา หรือเนื้องอกที่พัฒนาลุกลามไปเป็นก้อนมะเร็งได้ โดยถ้าสัตว์เลี้ยงได้รับการตรวจวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติของก้อนเนื้อหรือมะเร็งตั้งแต่ระยะแรก จะทำให้การวางแผนการรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ